มีคนถามเยอะเลยว่าเหมยกับอีผัวตัวดีอะอายุเท่าไหร่ เหมยกับอีผัวตัวดีอะอายุเท่ากันนะทุกคน เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน มกรานี้เหมยก็จะ 34 แล้วค่ะทุกคน อายุไม่น้อยแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนที่เหมยเริ่มเปิดร้านอะตอนนั้นเหมยอายุ 28 เองค่ะ อย่าตกใจหน้าเหมยนะทุกคน คลิปนี้มันถ่ายตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วตอนที่เพิ่งไปฉีดหน้ามาใหม่ๆเลยทุกคนหน้ามันยังบวมยังตึงอยู่เลย
ส่วนเหมยกับอีผัวตัวดีก็มีลูกด้วยกัน1คนค่ะ ตอนนี้ลูกก็อายุ 15 จะ 16 แล้วทุกคน
ท้องตอนอายุ 17อะทุกคนคลอดตอน 18 พอดีมีลูกเร็วก็ต้องหาตังค์เลี้ยงลูกใช่ไหมทุกคน
ความ
แล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วย อาชีพที่หาตังค์ง่ายที่สุดก็คือค้าขายนั่นแหละแต่ก่อนนะเหมยก็ไปรับไส้กรอกอีสานมาขายไว้ทุกคน ก็มีรถเข็นอันนึงทุกคนเข็นขาย รถเข็นนี่ผ่อนรายวันด้วยนะทุกคนวันละ100เลิกเรียนมาก็จะมาเข็นไส้กรอกขายค่ะ กว่าจะเลี้ยงลูกโตขนาดนี้เหมยเลยไม่คิดอยากมีลูกอีกเลยทุกคนมันลำบากหลายคนก็บอกว่าเหมยอายุยังไม่เยอะเลยทำไมไม่เอาลูกอีกสักคนจะเลี้ยงให้เหมยไหมล่ะทุกคนกว่าจะเลี้ยงโตแต่ละคนนี่มันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะไอ้ลูกชายเหมยเขาก็ไม่ได้อยากมีน้องด้วยทุกคนเขาอยากเป็นลูกคนเดียวสมัยตอนเหมยคลอดลูกกับทุกคนคลอดแบบอนาถาด้วยนะแบบไม่มีตังค์อ่ะทุกคนต้องไปขอโรงพยาบาลคลอดแบบห้องรวมอ่ะทุกคนแบบหลายๆเตียงอ่ะเสียงเจี๊ยวจ้าวไปหมดกลัวไปหมดตอนนั้นห้องรวมเสร็จก็มานอนเตียงรวมค่ะทุกคนเป็น 20-30 เตียงอ่ะและแต่ละคนเขาก็ต้องเลี้ยงลูกอ่ะเสียงแบบดังมากเสียงเด็กร้องอ่ะประสานเสียงเลยอ่ะทุกคนนั่นแหละมันคือจุดที่เหมยไม่อยากมีลูกอีกเลยลำบากลำบากทุกคนเลยทีนี้คลอดลูกออกมาเราก็ยังเรียนกันไม่จบใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องส่งตัวเองเรียนกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ไหนจะลูกเราอีกเท่ากับว่าเราต้องหาค่าเทอม3คนพ่อแม่ลูกอะทุกคนหนักมากอะตอนนั้นเรียนอนุบาล3อะพ่อกับแม่ก็เรียนมหาลัยอะตอนนั้นช่วงเนี้ยร้านเหมยก็จะเงียบๆหน่อยไม่ค่อยมีคิวเท่าไหร่ค่ะใครอยากสั่งไลน์แมนก็กดสั่งได้เลยนะทุกคนเหมยก็สังเกตอยู่นะจะช่วงก่อนปีใหม่ก็ร้านก็จะเงียบตลอดค่ะพอปีใหม่แล้วลูกค้าก็จะเยอะเหมือนเดิมค่ะมีคนถามเยอะเลยว่าเหมยกับอีผัวตัวดีอะอายุเท่าไหร่ เหมยกับอีผัวตัวดีอะอายุเท่ากันนะทุกคน เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน มกรานี้เหมยก็จะ 34 แล้วค่ะทุกคน อายุไม่น้อยแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนที่เหมยเริ่มเปิดร้านอะตอนนั้นเหมยอายุ 28 เองค่ะ อย่าตกใจหน้าเหมยนะทุกคน คลิปนี้มันถ่ายตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วตอนที่เพิ่งไปฉีดหน้ามาใหม่ๆเลยทุกคนหน้ามันยังบวมยังตึงอยู่เลย
ส่วนเหมยกับอีผัวตัวดีก็มีลูกด้วยกัน1คนค่ะ ตอนนี้ลูกก็อายุ 15 จะ 16 แล้วทุกคน
ท้องตอนอายุ 17อะทุกคนคลอดตอน 18 พอดีความมีลูกเร็วก็ต้องหาตังค์เลี้ยงลูกใช่ไหมทุกคนแล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วย อาชีพที่หาตังค์ง่ายที่สุดก็คือค้าขายนั่นแหละแต่ก่อนนะเหมยก็ไปรับไส้กรอกอีสานมาขายไว้ทุกคน ก็มีรถเข็นอันนึงทุกคนเข็นขาย รถเข็นนี่ผ่อนรายวัน